สวัสดีต๋อนเจ๊านะเจ้า ตะคืนนี้ใก้แจ้งเนาะ ฝนตก นอนสบายสบาย เจ๊านี้มาล่าม เจ้า ดินเดินเนี่ยก็เปียกได้น้ำ พอดีมาเจอต้นหมาน้อยเจ้า ป้าน้อยก็จะเก็บ ต้นหมาน้อยเปิ้นก็จะเป๋นเครือเป๋นเถาแบบนี้นะเจ้าเนาะ นี่เจ้า มันจะมีใบแบบเนี้ยเจ้าเนาะ ป้าน้อยก็จะเด็ดเด็ดไป ทำวุ้นขนมกิ๋นนะเจ้าเนาะ เดี๋ยวนะ มือเดียวค่ะ ก๋ำข้างนึ่ง ถ่ายข้างนึ่ง เนี่ยเป๋นเถาแบบเนี้ยค่ะ อยู่ในแพะในป่า ศึกษาหาวิธีเซาะกำกิ๋นไป อยู่ง่ายกิ๋นลำนะเจ้าเนาะ คนเฮานี่มันก็ตึกอั้นนะเจ้านะ ตึกอยู่ง่ายกิ๋นลำ ถ้ากิ๋นบ่ได้เมื่อใดก็ เออ ซี้แหงเจ้ากำนั้น เนี่ยเจ้านะ เป๋นเถาแบบนี้นะ เจอเมินแล้วนะเจ้านะ แต่บ่เก็บเปิ้นสักเตื้อ เว้นไปก็เว้นมา เนี่ยได้ประมาณเนี่ยเจ้าเนาะ เดี๋ยวป้าน้อยจะเอาไปล้าง ล้าง เดี๋ยวจะทำวุ้นหื้อดูนะเจ้า เดี๋ยวรอป้าน้อยเถิงบ้าน ป้าน้อยไปล้าง เจ้านะ กู้ซี้ กู้ซี้บ่างัว มาอยู่รอต้นนั้น มะลิ้นฟ้าสองตั๋ว นกยางขาวเนี่ย ถ้าลับต๋าเฮาไปปุ๊บ เปิ้นก็จะบินมาหางัว มาหางัวป้าน้อย โอ้ เอ็นดูไปนั่งเป๋นเพื่อนงัว ปะโธ่ ไปขยับใก้แต๊ใก้ว่าเจ้าเนาะ โอ้ อีนางนี่ หญ้าก็ใค่เขียมอะ แกจะโท่งเท่งโท่งเท่งเดินเซาะหาตี้แกชอบกิ๋นนะเจ้าเนาะ ตั๋วต๊องแก่ตั๋วเนี่ย คูนนี่มันก็จะบ่ใค่หยังก็ บ่ใค่เดินเต้าใดแล้ว มันจะกิ๋นเป๋นตี้เปิ้นหน่อยนะเจ้าเนาะ ป้าน้อยเอางัวไปล่าม ป้าน้อยก็เดินขึ้นมาบ้าน เดี๋ยวป้าน้อยจะเอาใบหมาน้อยไปล้าง ล้าง ขยำ ขยำ ทำวุ้นไว้ ใส่ตู้เย็นไว้ เวลาเฮาหิวมา เฮาก็ตักกิ๋นได้เลยเจ้า ขนม ขนมอย่างนึ่งเนาะ ของคนบนดอย นะ เอ็นดูกิ๋นน้ำแหมแล้วนะ แกหาจะยอคอได้ แกบ่สบายได้เป๋น 2-3 วัน โอ้ย นึกว่าจะบ่ได้เสียแล้ว กู้ใจ๋ป้าน้อย หมาน้อย หมาแม่เลย ปี้ดู ปี้หิวน้ำแหมแล้วกาเจ้า เมื่อกี้ปี้กิ๋นอาหารเม็ดอิ่มก่อลูก ตรงนี้คันสระป้อเลี้ยงคำ ตรงนี้เป๋นบ่อน้ำ แต่คืนฝนตกน้ำนักก็ โอ้ เกือบเต๋ม เปิ้นบ่องประตู๋หื้อป้าน้อย เปิดเข้าไปเอาน้ำ แล้วจะมี ป้าน้อยมีห้วยน้อยๆ แอ่งน้ำน้อยๆ ป้าน้อยเอาต้นอะหยังก็ กวนอิม ออกฮากมาวางไว้ หื้อเปิ้นขึ้นตรงนี้ เพราะตรงนี้น้ำมันมี งัวชอบมาแวะกิ๋นนะ เออ ป้าน้อยจะขึ้นบ้าน วันนี้ป้อเลี้ยงเหล่ถ้าจะมา ประตู๋หน้าบ้านปิดเหมือนเดิม ถ้าเปิ้นมาเปิ้นก็จะเปิดคนเดียว เปิ้นละลงตางมาคนเดียว ผ่อละอ่อนลอ บัดดู มันหันเฮาเหมือนแม่มันนะเจ้านี่ โอ้ย กำเข้ามาเถิงประตู๋บ้านนี่นะ แม่ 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 สาวเจ้า ยังก็มันบ่ได้กิ๋นอะหยังนั่นน่ะ เอาหื้อไปสองรอบแล้วนะลูกหล้า นี่แม่จะแป๋งขนมไว้กิ๋นมื้อนึ่งก่อน ลูกหล้า ลูกอิ่มหมดแล้ว ลูกก็อยู่เฉยๆ ก่อนนะค่ะ ล้าง ล้าง ทีละใบ ทีละใบ ขั้นตอนก๋านทำขนมหมาน้อย พอได้มาเสร็จนะเจ้า ล้าง ล้าง เดี๋ยวป้าน้อยขออนุญาตล้างแป๊บนะคะนะ อู้เถิงใบไอ้หมาน้อยนี่นะเจ้า ป้าน้อยก็ฮู้จากคนไตใหญ่เปิ้นเนาะ ข้างหลังเปิ้นจะเป๋นแบบกำมะหยี่เนาะ ใบทั่วทั้งหน้าทั้งหลังเปิ้นจะมีขน แต่ข้างหน้านี่เปิ้นจะบ่ค่อยมีขนเต้าใด แต่ตังหลังขนขาวๆ แบบอี้นะเจ้าเนาะ แล้วเวลาเด็ดนี่เปิ้นก็จะกรอบ เด็ดออกจากเครือเปิ้นง่าย เขาครอบแคบๆ ซึ่งใบนี่นะเจ้า ใบหมาน้อยนี่นะเจ้า มันจะคล้ายๆ กับใบอะหยังก็น่ะ เครือจุ่มจะลิงก็เครืออะหยังก็เจ้าน่ะ ใบมันจะคล้ายๆ กั๋นนะ เป๋นรูปหัวใจ๋นะเจ้าเนาะ แต่ใบนั้นเปิ้นมียางเนาะ ตี้เปิ้นเอาหย่านมละอ่อนน่ะ แม่ลูกน้อยเปิ้นเอาหย่านมนะเจ้าเนาะ เออ พอได้มาอี้เสร็จ ล้างเสร็จ เฮาก็จะเอาใส่ถ้วยไว้นะ โอ้ มาป้าน้อยก็หกค่ะ เดี๋ยวเจ้าเนาะ ป้าน้อยจะเอาน้ำเติม น้ำเติมลงไป เต้าตี้เฮาอยากกิ๋นอะ ใบ แล้วแต่ใบตวย ถ้าเฮาได้ใบนักก็ใส่ภาชนะใหญ่หน่อย อันนี้ป้าน้อยจะเอาประมาณถ้วยของป้าน้อยมาเอี้ยเจ้าเนาะ ต๋อนหน้าฝนนี่เปิ้นก็จะเขียวสวยดี ต๋อนป๋ายๆ หนาวนี่เปิ้นก็จะ ใบเปิ้นจะค่อนข้างจะเหลืองไปแล้วเนาะ แต่ก็ใจ๊ได้เจ้าเนาะ แล้วก็ขยำ ขยำ ขยำ ขยำนี่นะเจ้าเนาะ เดี๋ยวมารอดูต๋อนตี้ป้าน้อยขยำเสร็จนะเจ้าเนาะ คือขยำ ขยำเหมือนใบย่านางตี้เฮาเอาไปแก๋งหน่อนะเจ้า แบบนั้นนะเจ้า จะเอาใส่เครื่องปั่นก็ได้ แต่ป้าน้อย มันนัก ป้าน้อยก็จะขยำอะเนาะ เดี๋ยวรอดูนะ เริ่มเป๋นแล้วเจ้านี่ เริ่มเป๋นวุ้นแล้วเจ้านี่ เนี่ยเจ้านี่ ขยำ ขยำป่อย ขยำป่อย น้ำมันก็จะเป๋นสีเขียวๆ นะเจ้าเนาะ เดี๋ยวขอเวลาขยำหน่อยนะคะเนาะ มือข้างเดียวบ่สะดวก เออ ป้าน้อยลืมบอกตะกี้ไปว่า ขั้นตอนก๋านขยำนี่นะ เฮาใส่น้ำตาลทรายไปตวย ขยำไปตวย ใช่ ถ้าขยำเสร็จ เฮาปอใจ๋แล้วบ่นะเจ้าเนาะ เฮาก็เอาไปใส่ตู้เย็นไว้ ถ้าเปิ้นเป๋นวุ้นแล้วบ่ เฮาก็ตักทานได้เลยเจ้าเนาะ ทำเสร็จแล้วจะเป๋นฟองๆ แบบนี้ค่ะ เป๋นวุ้นเด้งดึ๋งเด้งดึ๋ง แต่นี่ยังบ่เป๋นดีเลยนะคะ ป้าน้อยก็เดี๋ยวใส่ตู้ไว้ก่อน เอาใส่ตู้เย็นไว้นะคะเนาะ ถ้าเปิ้นเป๋นวุ้น เฮาก็จะเอามารับประทานเป๋นของหวานได้นะเจ้าเนาะ ปัดโธ่ พะเนี่ย เจ้าหมู ป้าน้อยเอาตู้เย็นไว้นอกบ้านตางเตียว มันล่มมานี่ ซีเมนต์สไตล์อี่ป้อมันล่ม เพราะฝนตกแต่คืนนะเจ้านะ ใบไม้ใบตอกเพียบ เออ ป้าน้อยว่าจะปาไปดูอันหน้าบ้านป้าน้อยหรอ โอ้ย หนีหลบหลบหลบ ระเบียงบ้าน ระเบียงตางย่างป้อก็สร้างบ่เสร็จ สร้างตึกเนี่ยเจ้า มันเสียไปก่อน <laughs> ดูใบไม้หล่นแล้วเจ้า สุดยอดเลย อันนี้คอฟฟี่คัพ โคโลคาเซียคอฟฟี่คัพ ป้อต๋าเปิ้นเอาหื้อ ดูสระน้ำป๋าป้าน้อยเนาะ บ่ได้เปลี่ยนน้ำเปิ้น ฝนตกแท่งมาแต่คืน เป๋นสีเหมือนกับ เป๋นสีแบบเข้มเลยค่ะ โอ้ ออกไปเด็กๆ ไปดูต้นไม้ต้นหมากหน้าบ้านแป๊บนึง เอ็นดูเจ้า เอ้ย แม่อยู่ไหน อยู่หั้นเนาะ ลูกอิ่มไหมยังเจ้า เดี๋ยวแม่จะไปดูต้นไม้แม่แป๊บนึ่งนะเจ้าเน่อ ฝนตกแล้วมันต้องได้รดน้ำอะ วันนี้ไอ้เล่มันก็มาตัดไม้ไผ่ลวก นี่ขอซื้อเปิ้นห้วยทราย ร้านขายอาหารแมวเนาะ เดี๋ยวเอามาทำขนม พอมาถึงบ้านปุ๊บ เอาใส่ง่ามะม่วงไว้นี่เจ้า <laughs> ยังไม่ได้แป๋งขนมเตื้อ ว่าจะทำขนมง่ายๆ อาจจะทำเป๋นน้ำกะทิราดวุ้นตี้ทำตะกี้ก็ได้นะเจ้าเนาะ หรือไม่ก็บ่ต้องวุ้นนะ กิ๋นจะนั้นก็ได้เนาะเจ้าเนาะ นี่แต่ว่าป้าน้อยก็ตัดแต่งต้นเงาะ เอากิ่งแห้งๆ เปิ้นออก ข้างบนก็มีกิ่งแห้งๆ นะเจ้า ยังบ่ได้ตัดออก มันสูงเกิน แมงเจาะเปิ้นต้นเงาะต้นนี้นะเจ้า แมงเจาะ โอ้ย เงาะนี่แมงชอบขนาด ป้าน้อยก็เลยตัดเอากิ่งตี้มันแห้งออก แต่กิ่งนี้เอาไว้ก๊ำกิ่งตี้อันดิบนี่ก่อนนะเจ้า เนี่ย ป้าน้อยจะวางแผนปลูกต้นไผ่ลวก หม่อนนี่นะ หม่อนตี้ป้าน้อย ดู พอละ ป้าน้อยสร้าง เพิงต้นไม้ป้าน้อยยังบ่เสร็จดีเตื้อ ติดกับหน้าบ้านป้าน้อย นั่งเล่นอยู่แถวเนี้ยเจ้า วันนี้ฝนตะคืน ต๋อนค่อนแจ้งฝนตก วันนี้เลยสบาย บ่ต้องหดน้ำหมู่เขา ช่วงนี้บอนสียุบไปนักเจ้า เหลือแต่กระถาง ใบลำไยก็หล่นลงมาเจ้าเนาะ ป้าน้อยมีอะหยังก่อ เลมอนไลม์ กับเปิ้นต้นนึ่งป้าน้อยซื้อมา ซื้อมาเสร็จเอามาปลูกป้าน้อยเนาะ ก็เลยเอาสุ่มควบ กั๋วหมู่แมวหมู่หยัง ป้าน้อยเอาอะหยังก่อน่ะ ต้นหยังป้าน้อยบ่ฮู้จักนี่ ลืมจื้อไปแล้วนี่ มาอยู่ตวยแกนี่ อยู่ตวยกั๋นเนี่ย สุ่มควบนะ หันแล้วยัง เนี่ย ศัตรูต้นไม้ป้าน้อย ไปไหนก็ไปจอมเจ้า ไปตวยเจ้า เนี่ย บอนสีป้าน้อยก็จะเป๋นแบบนี้ เอามาค่อนกั๋นอยู่ตรงนี้ อยู่หน้าบ้านนี่ตรงนี้ แห้งไปพ่อง เป๋นพ่อง ประมาณ ชายชนก็ขายจ๋นบ่เหลือต้นเดียวคิกดิกในต๋อนนี้ นี่ซื้อน้องเปิ้นมา 1,300 มีสามใบ ผ่านไปเป๋นหลายเดือน แห้งไปแห้งมาก็เหลือสามใบเต้าเก่า ต้นเนี่ยป้าน้อยอยากได้ ป้าน้อยไปได้แม่โจ้เลยนะ ต้นน้อยเดียวมีสองใบ 400 ออกมาจัดดีจัดงามจ้ะเฮ้ย แมงขบของป้าน้อยเหีย นั่น แหว่งไปเหียแล้วนะ เด้อ เมื่ออันมามีสองใบน้อยๆ เดี๋ยวนี้มีสี่ใบแล้วจ้ะนี่ ใบใหม่ออกมา โอ้ย แมงไปโจดของป้าน้อยเหีย นกหัสดายุ อันนี้บอนบ้านๆ เฮานี่ ป้าน้อยเอามาใส่ไว้นี่ไว้ ป้าน้อยเอาทำพันธุ์ ต้นเนี่ย ป้าน้อยคิดว่าเป๋นต้นหนามเตยว่ะ พอดีป้าน้อย หยังก็มีเวลา มีโอกาสได้ไป หยังก็ เปิ้นฮ้องหยัง ครูบาเจ้าอะ วัดครูบาเจ้าศรีวิชัยนั่นนะ วัดศรีโสดา เออ ป้าน้อยไปเจอหลวงพ่อ เออ ไปเจอหลวงพ่อ หลวงพี่ หลวงอะหยังสักอย่างนี่ ตี้เปื้อนป้าน้อยเปิ้นนับถือน่ะ อ๋อ บ่ต้องเอ่ยนามเปิ้นก็ได้ เปิ้นว่าอะหยังก็ มันมีเศรษฐีเรือนใน เศรษฐีเรือนนอกเนี่ย อันนี้เป๋นเศรษฐีเรือนนอก ไอ้เฮาก็แค่ได้ตั้งเมินแล้วนะ ก็บ่ฮู้ว่านี่คือต้นเศรษฐีเรือนนอก ก็คิดว่าเป๋นต้นหนามเตย หนามเตยติ๊กๆ นะ เออ ต้านแบ่งหื้อมาปลูก น้อยก็เลยเอามาปลูกไว้ตรงนี้ นี่จะมาพาชมบอนสีตวยนะเจ้าเนาะ เพื่อจะได้มียาวๆ หน่อยคลิป อันนี้ต้นนกอะหยังก็ นกกระทาตี้ซื้ออะหยังก็น่ะ น้อยจ๋ำบ่ได้ละ ปู๊นน่ะ ภาคใต้ประเทศไทยปู๊นน่ะ <laughs> จังหวัดภาคใต้ปู๊นน่ะ ซื้อมาเป๋นอะหยังก็น่า จื้อมันลืมละ ชมพู ชมพู อะหยังสักอย่างนี่ เออ ก๋ายเป๋นนกกระทาแหเจ้า แล้วจะพามาชมอะหยังก็ ฟาโลแมท ตี้กู้ตังค์เปิ้นซื้อมา 3,800 เนี่ยนะ ซื้อ กู้ตังค์ป้าเปิ้นมา 4,000 มาซื้อฟาโลแมทต้นนี้ ต๋อนมามีสองใบ เดี๋ยวนี้มีสี่ใบเจ้า หน้ากากแกก็ยังบ่ชัดเจนเตื้อ แต่ก็ถือว่าใจ๊ได้ตี้เปิ้นรอดนะเจ้าเนาะ เอามาแมะกับเลมอนไลม์นี่ ต้องอ่านว่าเลมอนไลม์เนาะ เลมอนไลม์มันก็บ่เปิงแต่ LINE นั่น <laughs> เนี่ย ได้มาสามใบเลยเจ้าเนาะ คือป้าน้อยจะเลือกเลี้ยงตี้ป้าน้อยชอบต้นไม้นี่นะ บ่ใจ้เอาต๋ามกระแสเปิ้นดังๆ ป้าน้อยชอบอันไหนป้าน้อยก็จะซื้อเลี้ยง บ่มีตังค์ก็กู้เปิ้นมานั่นเจ้านั่น ก็จะมี อันนี้แนนซี่ มีนึ่งต้น แนนซี่ก็ซื้อตี้บ้าน แถวบ้านป้าน้อยนี่สองต้น แล้วไหนแถมต้น เดี๋ยว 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 อย่ายุ่ง อย่ายุ่ง โอ้ย จะตามจับไปไหนเนี่ยลูก ดูเนาะ เกือบเหยียบใส่เขา ปู๊นแหมต้นนะเจ้าเนาะ แล้วก็มีฟาโรเซนเจิ้นต้นนึ่งค่ะ แล้วก็มีอะหยังก็ โคโลคาเซียอะหยังอะ เยลโล่ เยลโล่เนี่ย กู้กับฟาโรเซนเจิ้นเนี่ย แต่เปิ้นก็บ่เหลืองด้วยนะ เหมือนบอนธรรมดาบ้านเฮานะเจ้าเนี่ย เออ แต่ป้าน้อยก็ชอบก็เลยซื้อมา มันก็บ่แปงเต้าใดเนาะ 390 เองก้า แต่อันเนี้ย แต่ต้นเนี้ย 1,000 ฟาโรแมงมุมแม่ไม้นี่นะเจ้านะ นี่นะเจ้านี่ หน่อละ 1,000 ต๋อนนั้นมามีใบน้อยๆ ใบเดียว ต๋อนนี้มีอยู่หลายใบแล้วก้า ป้าน้อยดึงมันทิ้งพ่องต๋อนมันแห้งนะเจ้าเนาะ ป้าน้อยก็ปลูกปนเปกั๋นไปนะเจ้านี่ นี่ต้นกล้วยพ่อ เปิ้นล้ม ป้าน้อยก็งัดเปิ้นขึ้น งัดทางงัดทางงัดขึ้น แล้วก็เอาท่อนไม้พิงไว้หื้อเปิ้นได้ขึ้นมา เผื่อวันหน้าเปิ้นจะได้บ่ต๋ายนะเจ้าเนาะ แล้วมีแบล็กเมจิก แบล็กเมจิกนี่นะ ไปแปะของปี้เปิ้นมา 300 <laughs> ได้ไป 2-3 เดือน ตังค์ได้ไปหื้อมันเถอะ ปี้คนนับถือนะเจ้าเนาะ เปิ้นกองหาแย่ ป้าน้อยเอามาแห้งเก๊กแดกแต่เปิ้นก็บ่ต๋าย ป้าน้อยมาใส่น้ำพักนึ่งเนาะ แล้วทีนี้พอป้าน้อยแยกปุ๊บ เฉาเลยอะ ป้าน้อยก็เลย ต้นนี้ป้าน้อยก็เลยตัด ตัดเหลือแต่ตอ เดี๋ยวนี้ขึ้นมาสองใบนะเจ้านะ ต้นนี้ก็ออกมาสองใบ ต้นนี้ป้าน้อยบ่ยอมตัด ก่อใหญ่หน่อย แมงก็เล่นงานซะ บอนกระดาษป้าน้อยก็มีต้นนึ่ง นี่ได้ตี้บ้านอ้อยมานี่เจ้านี่ บอนกระดาษเขียวฮู้ กระดาษด่างฮู้ ป้าน้อยก็เอามาเลี้ยงไปเจ้าเนาะ อันนี้ป้าน้อยลืมจื้อไปละ เนี่ย จื้อหยังบ่ฮู้เจ้า ลืมจื้อไปละ อันนี้ก็อะหยังกั๋นเนี่ย อะหยังอะ ตี้เปิ้นจระเข้ จระเข้อะ ป้าน้อยลืมจื้อ ป้าน้อยซื้อหัวเปิ้นมา มันบ่เชิงว่าหัวเนาะ เปิ้นตัดมาส่งมาเนาะ แล้วทีนี้มาอยู่ตี้ป้าน้อย โอ้ เมินนานกาเล บ่ลืม อันไหนมันแห้งมันก็ลอก ลอกเปลือกมันออก เหลือเป๋นหัวจุนลุ้น หดน้ำเจ๊า หดน้ำแลง เดี๋ยวนี้ใบมันโผล่ออกมานิดนึ่ง นี่มันก็งามเหมือนกั๋นประมาณอันนี้นะ นะ ป้าน้อยคิดว่า เอ๊ะ มันจะรอดวะไหนเนาะ แล้วก็ อันนี้ป้าน้อยเอาใส่อ่าง อ่างบัวมีน้ำ มีน้ำน้อยๆ น้ำขลุกขลิกอะ <laughs> เหมือนแก๋งอะ น้ำขลุกขลิก อันต้นนี้ก็ต้นหูช้างด่างขาว ลูกค้าตี้ซื้อบอนสีป้าน้อยเปิ้นแบ่งมาปลูกเนาะ เออ แล้วก็มีอยู่บอน บอนอะหยังก็บ่ฮู้นะ ป้าน้อยลืมจื้อแก ต้นแกงามนะเจ้าเนี่ย ต้นแกจะมีลายๆ ลายสลับแบบเจ้านะ งามนะ ป้าน้อยชอบนะ น่ะ น้อยซื้อมาอยู่สามต้น ก็บ่แปงเต้าใดนะ หลักร้อยนะเจ้านะ โอ้ งามอยู่เนาะ งาม นี่ต้นนึ่งนะ ป้าน้อยซื้อมา นี่ต้นนึ่ง และนี่ต้นนึ่ง จะรอดอยู่จ้า ก้านเปิ้นงามนะเจ้าเนาะ ก้านเปิ้นออกลายๆ แล้วก็ฝากอยู่กับนี่ต้นนึ่ง ดู ปอมหันนะเนี่ย กระถางเปิ้นเป๋นกระถางมังกร เอาหมู่อันหิน ราชินีหินอ่อนมาวาง วางตวยเจ้า หัวมันใหญ่นะ แต่เปิ้นก่ำลังจะหักขึ้นมานะเจ้า อันนี้คือเมล็ดตานีด่าง ซื้อมา 10 เมล็ดเจ้า เพาะออกมาเหลือสองแหนน้อยๆ เจ้านะ เขียวปี๋ บ่หันจะด่างตรงไหนเลย แต่ก็เลี้ยงมันไปเจ้าเนาะ เออ อันตี้ว่าใบลายๆ เก๋าลายๆ น่ะ สี่ก่อนก้า นี่นึ่งต้นนะคะเนาะ นี่สองต้นนะคะเนาะ เพ่ แหมต้น ป๋อมกับหอมให้นี่ ไหนล่ะ หันมานี่ นี่ น้อยๆ แหนน้อยๆ ดู ป๋อมกับต้นหอม ป้าน้อยเอาต้นหอมมาแหม่ตวย <laughs> ป้าน้อยนี่ลุงลังจัดลุงลัง แล้วก็ต้นนางไหมป้าน้อย ตี้ป้าน้อยโพสต์ขายหัวนึ่ง 5,000 น่ะ นี่ป้าน้อยแยกไว้ว่าจะไปคืนเจ้าของเปิ้น อันนี้หัวน้อยๆ แล้วมีสองต้น แล้วก็หัวแม่เปิ้นอยู่เพ่เจ้านะ ป้าน้อยย้ายมาจากบนบ้านมาอยู่ตวยกั๋น อันนี้คือหัวเดียวนะเจ้านี่ เปิ้นก็จะออกใบเปิ้นมา หลายใบเป๋นกลุ่มเป๋นก้อนนะ คล้ายๆ เป๋นก๋อ ป้าน้อยจะเลี้ยงแบบเป๋นก๋อ มันช่วงหน้าหนาวเนาะ ต้นเปิ้นพัก เปิ้นพักต้นเปิ้น แต่ป้าน้อยรดน้ำเปิ้นเนาะ เปิ้นก็เลยขึ้นมาเจ้านะ โอ้ย ใก้เกินก็บ่หันค่ะ โอ้ย โอ้ย เนี่ยใดนะ นะ แต่ละใบจ้าบกว่าค่ะ แต่ละใบเปิ้น อันนี้แบบ อันนี้แบบฮาบๆ หน่อย ฮาบก็บ่เชิงนะเจ้าเนาะ แต่ละใบออกมานะ สุดยอดเจ้านะ บางใบจะเหมือนพระนครนะ แต่ว่าเปิ้นก็บ่ใจ้พระนคร เป๋นนางไหมของน้าเปิ้น ได้มาแบบบังเอิญ บังเอิญ คือป้าน้อยไปซื้อของน้าเปิ้นเนาะ ซื้อแบบขุดมาได้ต้นนึ่งก็คือ 100 อะค่ะ ต๋อนนั้นนะ ขุดมา 100 ต้น ทีนี้ไปได้หัวใหญ่มา <laughs> ป้าน้อยไปขาย มีกล้วยด่างกับเปิ้นนะเจ้านะ ขายหื้อลูกค้าไปหมด แล้วตั๋วเก่าเหลือต้นเดียว มีตี้ปลูกนะ เอาปลูกลงดินเปิ้นก็โหลดโหลต๋าย มีตี้ปลูกก็เลยมาปลูกในตะกร้าพังๆ ผุๆ เป๋นเหง้าหัวเลยนะเจ้านี่ โอ้ เปิ้นก็ขึ้นหื้อ ขึ้นมาได้สองใบเจ้า งัวเดินผ่าน สวบ เหลือแต่ตอ ขึ้นมาแถมใหม่เจ้านี่ ใบเนี่ยตี้โผล่ขึ้นมา ใบนี้ขึ้นมาแมงจด เนี่ย ป้าน้อยเหลือนี่ต้นนึ่ง นี่ผักหวานป้าน้อยก็เพาะ ผักหวานป่า ซื้อของผู้ช่วยเปิ้นข้างสวน ผู้ช่วยเปิ้นจะอยู่ โอ้ วันนี้อากาศบ่ดีนะ ผู้ช่วยเปิ้นอยู่ข้างสวนป้าน้อย อันนี้สวนป้อตารอด ป้าน้อยมีขนุนกับเปิ้นลูกนะ เดี๋ยวเนอะ ป้าน้อยจะพาไปดูผักหวานตี้ป้าน้อยเพาะ อันนี้ก็ต้นนึ่ง ป้าน้อยซื้อมาปลูก แต่ป้าน้อยฮักอะหยังบ่ฮู้ ป้าน้อยลืมจื้อแล้วเนี่ย เปิ้นก่ำลังหาขึ้นมา เออ อะหยังก็น่ะ บอนใต้อะ ฮ้องบอนอะหยังก็ บอนดำสตูลอย่างเงี้ยนะ ป้าน้อยซื้อมา มันก็จะเหมือนเผือกบ้านเฮาเนาะ ซื้อมา โอ้ หลายเดือนอะละ เนี่ย บ่ยอมขึ้นเลย แต่เปิ้นก็บ่เน่านะ เน่าไปประมาณสองหัว เน่าเหมือนกั๋นเต๊อะ เน่าไปประมาณสองหัว มันคงจะกระทบกระเทือนหรืออย่างใด เนี่ย ป้าน้อยก็เลยเอามาใส่ อย่างก็เปิ้นฮ้องอะ ถ้วยกาแฟน้อยๆ พักไว้ก่อน แต่ก็หดน้ำหื้อเปิ้นนะเจ้านี่ เปิ้นบ่เน่าเนอะ ตี้เหลือนี่นะเจ้าเนอะ คิดว่าฝนหน้านี่ พฤษภาหน้านี่ ก็คงจะขึ้นอยู่ เอามือจิ้มจิ้มดู เอามือจิ้มจิ้มดู อี้เปิ้นก็แข็งอยู่นะเจ้านี่ เฮ้อ อันนี้เน่าไปแล้วกานี่ เออ หัวนี้ถ้าจะเน่าไปแล้วเจ้านี่ เออ หัวนี้เน่าไปแล้วเจ้านี่ หัวนี้คือเน่าบุบไปแล้วนี่ หัวนี้มันเน่านะ ฮักษายากนะ เล่นอะหยังอะ ซื้อเป๋นต้นนี่ ซื้อเป๋นหัวมา นี่ เลมอน เปิ้นฮ้องเลมอนไลม์ ก็เลยฮ้องเลมอนไลม์ไปเปิ้น งามก่อ ก่ำลังได้หมดอี้เจ้านี่ ปลูกฟาโลแมส เอาตะกร้าควบไว้เปิ้น เลี้ยง เปิ้นเพาะมาในขุยมะพร้าว ป้าน้อยก็เลยเอามาบ่มในดินเหนียว แล้วน้ำรดๆ เปิ้น โห ได้มาได้อี้ก็สวยหรูแล้วค่ะนี่ โอ้ ป้าน้อยชอบใบแกนะ กับอันต้นมิลกี้เวย์นะ ป้าน้อยจะเซาะมาปลูกอยู่ เดี๋ยวพาไปดูผักหวานป่าป้าน้อย ผักหวานป่าป้าน้อยอยู่ตรงไหน เนี่ย ป้าน้อยเอาเพาะในกระป๋องน้ำ ขวดน้ำ นี่ แล้วป้าน้อยมาใส่คุไว้นี่ หญ้าเอยผักหวานเอาอยู่ตวยกั๋นหมด เดี๋ยวฝนมาป้าน้อยจะเอาลงดิน อันผู้ช่วยถามว่า อันปี้ ปี้เอาไปเพาะเป๋นก่อไอ้ลูก ครับเนาะ ก็ได้พ่องต๋ายพ่องธรรมดาเนาะ อันนี้ออดิบบ้านเฮาเลยเจ้าเนี่ย มาใส่กระถางนี่ออดิบ โอ้ วันนี้อากาศบ่ค่อยดี แดดบ่ค่อยมี ภาพก็เลยบ่งามนะ นี่ต้นคอฟฟี่คัพเหี่ยวไปพ่อง บ่ได้เด็ดเปิ้นออก นี่ต้นผักเนี่ย ผักปัง มันอยู่ในกระถางนก อยู่ในกระถางไก่ตั๋วงามก็ ไก่ตั๋วงามก็เหลือใบเดียว ใจ้ไก่ตั๋วงามกับนกหัสดายุวะ สองอย่างนี้ ไก่ตั๋วงาม หัสดายุกะ ป้าน้อยจะหื้อมันขึ้นตรงนี้ ผักปังนะ ปุ๊กนี่นะ เอาพันธุ์ขึ้นต้นหมาก แล้วก็ต้นอะหยังก่อนะ บอนสีนะ เจ้ากรุง เจ้ากรุงไกเซอร์ เจ้ากรุงเดนมาร์กกับหัว ใบมันงามงาม ดู บิดหน้าเขาเจ้า น่ะ ใบมันบางๆ งาม โอ้ แต่ภาพวันนี้บ่งามเลยเนาะ เออ ภาพบ่ค่อยงามเลยค่ะ ต้นเสน่ห์จันทร์ป้าน้อย เสน่ห์จันทร์โกเมนเนี่ยเปิ้นฮ้อง เสน่ห์จันทร์ขาว ตี้จะเจอแมงอะหยังขบก็บ่ฮู้นี่ เออ หรือว่าอะหยังก็บ่ฮู้นี่ ใบกะลุ่งกะลิ่ง ปล่อยเปิ้นอยู่ไป อันนี้ต้นหยังบ่ฮู้นี่ต้นนี้ เสน่ห์จันทร์ขาว <laughs> โดนหน้าแล้งมันมา อันนี้ก็อะหยังก็ หงส์เหิน โอ้ย ภาพบ่งามแต่ว่าเนาะ ภาพต๋อนบ่มีแดดนี่เนาะ แดด <laughs> ป้าน้อย ถ้าใดป้าน้อยก็ฝากกด หยังก็กดติดตาม กดไลก์ กดแชร์ แต่เจ้าเนี่ย ป้าน้อยมีอะหยังป้าน้อยก็จะมาเล่าหื้อฟังอะเจ้าเนาะ แบบอยู่แบบบ้านๆ เฮานะ บ้านนอก บ้านนอกเฮา วันนี้เปิ้นมาตัดไม้สักกำ ป้าน้อยก็ ถ้าจะอันปลูกไม้ฮวก ปลูกไว้ว่าสองต้น ป้าน้อยจะหื้อดูนะนี่ วันก่อนป้าน้อยปลูกไปตี้ป้าน้อยอัดคลิปไป ไผ่ลวก ดูลอ ลูกสมุนตวยกู้บาทก้าว ปลูกไม้ฮวก หน้าแล้งนี่จ้ะ หดน้ำเปิ้น แล้วก็เอาต้นฟักทอง ฟักแก้วบ่มไปตวย สักพักเปิ้นงอกขึ้นมา ป้าน้อยจะมาอัปเดตหื้อดูนะจ๊ะ ดีกั๋นเนี่ย ป้าน้อยปลูกได้กี่ต้นนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ได้หกต้นนะ สี่ ห้า หก ได้เจ็ดต้นนะจ๊ะนี่ อันนี้ต้นดอกอะหยังอีแม่ จีกุ๊ก ต้นใบมะขูด ต้นมะขูด เนี่ย ป้าน้อยจะปลูก นี่ต้นแม่พันธุ์ตี้ป้าน้อยว่าน่ะ เนี่ย ป้าน้อยจะไล่ปลูกไปกำละเนี่ย กำละต้น สองต้น นี่แกบดิบ นี่ป้าน้อยปลูกตะวา แล้วป้าน้อยจะปลูกลงไป ลงไป ม่อนนี่นะ ตี้ติดตางของน้อยจะปลูก ปลูก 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 ลำไยนี่ป้าน้อยตัดออก เนี่ย มุกเนี่ยป้าน้อยจะปลูก ม่อนนี่นะ ตี้ป้าน้อยนั่งเล่นนี่นะ ปู๊นไก๋ๆ ลิบๆ บนบ้านป้าน้อย แถวบนนี่นะป้าน้อยจะปลูกหมดละ ลุงว่าประมาณสัก 4-5 ไฮ่อะ แถวนี้นะ ประมาณเนี้ย ตรงนี้นะ บริเวณมกดอย ป้าน้อยจะเอาใบไอ้ต้นไผ่ลวก ไล่จ่อมๆ เพราะเปิ้นรอดฝนมาได้ ฝนมาหน้าพฤษภาหน้านี่ รอดฝนมาได้เปิ้นก็จะสบายนะเจ้าเนาะ หน้าถ้าเกิด 4-5 ปี๋เป๋นกอเป๋นลำไปแบบนี้ เนี่ย หัวสวนป้าน้อยมีกอเดียวนะ ตี้ป้อมาหมายแดนไว้เนาะ นี่มันติดตางนะเจ้าเนาะ จะใดก็ตะอี้ก่อนนะเจ้า หน้าค่อยเจอกั๋นใหม่นะเจ้า สวัสดีเจ้า บ๊ายบาย จุ๊บๆ ค่ะ